จากอีสานสู่แดนใต้ เรามีภารกิจสำคัญครั้งนี้ที่ถ้ำพญานาคของทะเลอันดามันครับ เราขับรถกันไป สิบหก ชั่วโมงเลยทีเดียว นับได้ว่าเป็นการเดินทางจากดินแดนอีสานถึงภาคใต้ที่ชุ่มชื่นและเต็มไปด้วยฝนตลอดเส้นทางครับ เส้นทางที่มีผ่านหลายจังหวัดที่เป็นประตูสู่ภาคใต้ นับได้ว่าชุ่มฉ่ำตลอดทางเลยทีเดียว ผมหนึ่งนาคาและคุณเจแสนมนตราตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้เอาเป็นมากๆเลยครับผมหนึ่งนาคาและคุณเจแสนมนตราเรามีความเชื่อกันว่าณดินแดนภาคใต้เป็นวังเวียนขององค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราชและเจ้าย่ามณีจันทรา การเดินทางมาครั้งนี้เลยตั้งจิตอธิษฐานและมาทำตามสัจจะอธิษฐานกับเรื่องราวบางอย่างที่ไม่อาจจะอธิบายได้ ความรักและศรัทธากับจิตที่ผูกพันนำทางพวกเรามาที่นี่กันครับเช้าของวันที่สี่ เราอยู่กันที่จังหวัดพังงาอำเภอเมืองครับ บ้านเมืองแดนใต้ กับบรรยากาศที่มีขุนเขาล้อมรอบ กับอากาศที่ดี ถือว่าเป็นถิ่นดินแดนที่สงบมากครับ วันนี้พวกเราคนหัวนาคมีภารกิจไปให้ถึงทะเลอันดามันก่อนเวลาห้าโมงเช้าครับเพื่อทำภารกิจสำคัญณวังเวียนของเจ้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทราพวกเราเดินทางกันไปที่ทะเล หาดลาวัยจังหวัดภูเก็ตครับ
กล่าวถึงนาคองค์ไทยอาจหาญในนาที
พอเดินทางถึงทะเล พวกเราคนหัวหน้าและผมหนึ่งนาคาก็ทำภารกิจตามความเชื่อและขอพรขอบารมีจากเจ้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชและองค์เจ้าย่ามณีจันทรา เพียงอธิษฐานจิตและสัมผัส ผมหนึ่งนาคาได้ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกับคุณเจแสนมนตรา และเมื่อผมหนึ่งนาคาได้สัมผัสน้ำทะเลกลับเกิดอัศจรรย์ พระอาทิตย์ทรงกฎเป็นนิมิตหมายอันมงคล นับจากนี้ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง มากล้นด้วยทรัพย์ มากล้นด้วยบารมี ด้วยเถิด
เกียรติก้องดำรงองค์ดำแสนสิริจันทราจอมนาคาเดชกาแห่งบาดาล อันดามันทรงสถิตบำเพ็ญญาณเกริกไพศาลลือชาพระบารมี
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊แซ่มนตรานะคะ จากรายการคน-หัว-นาคแล้วก็คุณนึ่งนาคานะคะพาทุกท่านมาที่ศาลหลักเมืองจังหวัดพังงาค่ะ นี่ เจจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมศาลหลักเมืองของจังหวัดพังงาซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ ซึ่งใครมาที่จังหวัดพังงาเนี่ยจะต้องมากราบ ขอพร องค์ เจ้าแม่ที่ดูแลปกปักรักษาศาลหลักเมืองแห่งนี้อยู่นะคะ ซึ่งถ้ามองอที่องค์ตัวปราสาทนะคะจะผสมผสานด้วยหลายวัฒนธรรมนะคะ ทั้งศิลปะแบบศรีวิชัย รัตนโกสินทร์แล้วก็ยอดปรางนี่ก็จะเป็นทรงขอม ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นทรงจัตุรมุขนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านบนนะคะ ก็คือศาลหลักเมืองจังหวัดพังงา ซึ่งมีเจ้าแม่สายทองนะคะ ซึ่ง ตามลักษณะของโบราณเวลาเขาจะหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาดูแลปกปักรักษาศาลหลักเมืองเนี่ยเขาจะต้องไปประกาศตีฆ้องร้องป่าวเพื่อหาหญิงเขาเรียกสี่หูสี่ตาก็คือผู้หญิงตั้งครรภ์นั่นเอง หากสมมุติว่าขบวน ฆ้องเนี่ยเดินทางไปถึงที่ไหนแล้วได้ยินเสียงเรียกแล้วคนคนนั้นขานรับเนี่ยแล้วเป็นคนท้องเนี่ยเขาก็จะนำตัวมาเพื่อ มาทำพิธีทางไสยศาสตร์ แล้วก็ทำพิธีตาม พิธีโบราณเพื่อให้เป็นผู้ที่ดูแลปกปักรักษาศาลหลักเมืองแห่งนี้นั่นเอง
ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะเดินทางไปตามรอยนาคาแห่งดินแดนนาคราชทางภาคใต้ ผมหนึ่งนาคาและคุณเจแสนมนตราก็ไม่ลืมเลยครับที่จะต้องเข้ามาบอกกล่าว เจ้าที่เจ้าทางนั่นคือศาลหลักเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพังงาแห่งนี้ครับ ตำนานของที่นี่ก็ใช่ว่าจะย่อยเช่นกันครับท่านผู้ชม เมื่อตำนานที่กล่าวถึงศาลเจ้าแม่สายทอง ตามประวัติที่เขาเล่าลือกันว่าเมื่อครั้งที่จะสร้างศาลหลักเมืองพังงานั้นได้มีการแห่ขบวน ตีฆ้องล้องเปล่าไปตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อหาหญิงตั้งครรภ์ หรือคนที่มีสี่หูสี่ตานั่นเองครับเล่ากันว่านำมาเป็นเครื่องสังเวยศาลหลักเมือง ท่านผู้ชมครับแค่ฟังเท่านี้ก็ถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียวว่าคนสมัยก่อนนำมนุษย์ที่กำลังท้องมาบูชายัญ ถ้าคนโบราณจะทราบกันดีครับว่าห้ามขานรับหากยังไม่ทราบว่าใครเรียกปรากฏว่าขบวนฆ้องกองผ่านไปถึงบ้านของนางสายทองชาวอำเภอท้ายเหมืองซึ่งกำลังตั้งครรภ์อยู่ นางไม่ทราบเรื่องจึงขานรับโดยเข้าใจว่าสามีของตนมาเรียกจึงถูกจับเข้าพิธีสังเวยดวงวิญญาณโดยให้นั่งในหลุมขณะประกอบพิธี ใช้ไม้มงคลตอกประกอบทางไสยศาสตร์เป็นศาลหลักเมือง เป็นที่น่าอัศจรรย์ครับว่าเลือดของนางสายทองกระเซ็นไปติดที่ไม้เสาหลักเมืองต่อมามีปลวกเข้ามาทำรังห่อหุ้มแต่ก็ไม่ได้ทำลายเนื้อไม้แต่อย่างใดยังคงสภาพดีมาถึงปัจจุบัน นับว่าที่นี่มีผู้คนเดินทางมาขอพรและได้พรตามประสงค์หลายต่อหลายท่านและที่นี่ช่างศักดิ์สิทธิ์และดูลึกลับยิ่งนักครับ ผู้ชมครับนี่คือวังเวียงของนาคราชแดนปักใต้ สถานที่ที่ผมอยู่ที่แห่งนี้คือจังหวัดพังงาครับนี่คือสำนักสงฆ์ ถ้ำพญานาคราช เรื่องราวความเชื่อแห่งองค์นาคราชที่ถูกเล่าขานว่า หนึ่งในเก้านาคาธิบดีนั้นมีองค์พญานาคหนึ่งพระองค์ครับที่มีพระนามว่า องค์ดำแสนสิริจันทรา และต้องบอกว่า จังหวัดพังงาเป็นดินแดนที่ที่เป็นวังเวียงที่อยู่ของท่านอีกที่หนึ่ง และต้องบอกว่าที่นี่มียานของท่านย่ามณีจันทราพวกเราหนึ่งนาคาและรายการคน-หัว-นาคกับเจแสนมนตราวันนี้จะพาทุกท่านมาสืบสานตำนานนาคราชแดนใต้วังเวียงนาคนักรบผู้ยิ่งใหญ่ กันที่นี่ครับ
คุณผู้ชมคะวังเวียงแห่งนาคราชแดนใต้ที่จังหวัดพังงาแห่งนี้นะคะทางขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นบันไดที่เดินค่อนข้างสะดวกนะคะแต่มีลักษณะที่สูงชันเดินไปถึงข้างบนนะคะเดี๋ยวเจจะพาทุกท่านไปชมวังเวียงข้างบนกันค่ะ
การตามรอยศรัทธากำลังเริ่มต้นขึ้นครับท่านผู้ชมครับ ถ้ำพญานาคจังหวัดพังงาแห่งนี้ ก่อนเดินทางมาทีมงานคน-หัว-นาคได้สืบทราบมาว่าท่านเจ้าอาวาสที่นี่ท่านได้มรณภาพไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ สถานที่แห่งนี้จะเป็นเช่นไรเบื้องหน้าของถ้ำแห่งนาคา จะมีเรื่องราวลี้ลับอะไร เกิดขึ้นกับพวกเรา ไปตามรอยศรัทธากับพวกเรากันเลยครับ คน-หัว-นาค
ค่ะบรรยากาศนะคะตลอดทางขึ้นก็จะรายล้อมไปด้วยหุบเขานะคะซึ่งเป็นหินเก่าแก่โบราณแล้วก็ด้านบนก็เป็นสิ่งปลูกสร้างนะคะแต่ว่าก็ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ
ว่ากันว่าถ้ำพญานาคแห่งนี้เป็นวังเวียงถิ่นอาศัยของเหล่านาคราชแห่งทะเลอันดามันปรากฏเรื่องตำนานถูกเล่าขานว่าที่นี่ มีบางอย่างอาศัยอยู่ ผนังถ้ำที่นี่ ก้อนหินต่างๆคล้ายกับว่าเรากำลังอยู่ใต้น้ำท้องทะเลเลยครับท่านผู้ชมครับ มันช่างน่าชวนให้นึกถึงว่าที่นี่คือถ้ำใต้ท้องทะเลมาก่อน และหินบางช่วงเป็นเหมือนปะการัง นี่อาจจะเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของโลกเมืองบาดาลก็เป็นได้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานคนหัวนาคและผมหนึ่งนาคามาที่นี่ ที่นี่เงียบสงบ แทบไม่มีคนอยู่เลยครับ และดูเหมือนว่าจะไม่มีไฟฟ้านำทางเข้าถ้ำด้านใน เพราะแต่ก่อนต้องมีไฟที่ติดไว้ด้านในถ้ำครับ แต่เราตั้งใจมาดีเพื่อมาเยี่ยม ผมหนึ่งนาคาและคุณเจแสนมนตา เลยต้องเข้าถ้ำกันแบบมืดๆครับ แต่เรื่องเล่าขานและตำนานที่บอกกล่าวจากปากต่อปากยังเล่ากันว่าภายในถ้ำแห่งนี้มีพญานาคดูแลอยู่ หากใครมีบุญสัมพันธ์ท่านจะมาปรากฏกายมาในรูปร่างของงูบ้าง หรือแม้แต่เป็นดวงไฟบ้าง พวกเราคนหัวนาคน้อมจิตเข้าไปดูถ้ำกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะและที่เห็นอยู่ด้านหลังเจนะคะก็คือเป็นที่ไปที่มาของนามของวัดแห่งนี้ก็คือถ้ำนาคราชนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนมีความเชื่อว่าเคยเป็นท้องทะเลมาก่อนนะคะซึ่งหินงอกหินย้อยที่เห็นอยู่บนศีรษะเจเนี่ยก็คือมีลักษณะคล้ายองค์พญานาคซึ่งเป็นชื่อถ้ำนาคราชนั่นเองมีแต่ไม่เยอะมั้ง
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามากันที่ถ้ำนาคราช
ไม่มีไฟเลยนะขึ้นไปข้างบนหน่อย
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นจุดที่ต้องบอกว่าอ๋ออันนี้คือช่วงถ้ำแรกแล้วก็มีข้างบนนี่
ใช่
เคยไปขึ้นไปไหม
ข้างบนแล้วขึ้นไปทางนู้นแต่ทางนี้ไม่แน่ใจมีบันได
อ๋อ ดูครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือถ้ำแรกลึกลับ มีมนต์ขลัง
ลองไปทางนี้ก็ได้ไปและสิ่งสิ่งนี้นะคะก็สามารถยืนยันได้ว่าถ้ำนาคราชแห่งนี้เคยเป็นท้องทะเลมาก่อนนะคะซึ่งมีเนี่ยค่ะเป็นเม็ดทรายซึ่งปกติถ้ำทั่วไปเนี่ยจะไม่มีทรายอย่างนี้จะเป็นหินก็คือเป็นหินไปเลยแล้วก็ลักษณะของสีหินที่ถ้ำนาคราชแห่งนี้เนี่ยจะเป็นสีกึ่งสีเขียวเหมือนถ้าใครเคยดูสารคดีใต้ท้องทะเลจะเป็นสีอย่างนั้นเลยค่ะนี่นะคะขออนุญาตนะคะ บรรยากาศข้างในก็ ไม่มีกลิ่นค้างคาวแล้ว นี่ แล้วก็เนี่ยค่ะก็จะมีเป็นจุดๆไปเนาะมีแบบ องค์รูปปั้นอะไรเงี้ยค่ะรูปปั้นองค์เหมือน
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวนะ
นี่เห็นไหมข้างบนก็จะเป็นลักษณะทรายให้ดูอีกแบบเป็นทรายที่ละเอียดเนาะ
มัน เอออ่ะส่องให้ อ่ะส่องส่องอ่ะอธิบาย พูดเลยครับ
นี่นะคะเมื่อ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะคะของในถ้ำเนี่ยจะเป็นทรายอีกลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะละเอียดมากเหมือนที่เราไปเห็นตามท้องทะเลต่างๆนะคะซึ่งทรายที่เห็นก่อนหน้านี้เนี่ยมีลักษณะหยาบเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ยืนยันอีกสิ่งหนึ่งได้ว่าที่นี่เป็นท้องทะเลจริง
แล้วก็ถ้าเป็นดูดูฝ้าข้างบนดิ มันเป็นเหมือนอ่าเหมือนสีครามอ่ะเนาะ
ใช่
สีท้องทะเล โอ้ท่านผู้ชมครับแล้วก็ ขออนุญาต
ขออนุญาตนะคะ
โอ้แล้วก็มี
อ๋อค้างคาวเยอะมากนี่ตรงนี้นะ
ปู่ โอ้สาธุ
ใช่เป็นปู่นาคราช
โอ
เนี่ยค่ะที่นี่
้
เป็นปู่ฤาษีสาธุปู่
สาธุปู่
โอ้ขนลุก <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวเจจะ องค์นี้นะคะก็คือเป็นองค์ปู่ฤาษีนะคะซึ่งที่เจเคยมาครั้งก่อนนู่น ก็ ยังไม่มีองค์ท่านมาประดิษฐานอยู่นะคะมีแต่รูปลักษณ์ที่เป็นองค์เล็กๆแล้วก็นี่ก็จะเป็นองค์ พ่อพระพิฆเนศนะคะซึ่งเป็นองค์พระเก่าแก่ที่อยู่ที่ถ้ำนี้นะคะมานานแล้ว นี่นะคะ ขอลองสัมผัสเนาะ โอ้เป็นทองเหลืองเย็นมีพลังมากๆขอความสำเร็จจงบังเกิดแก่ลูกหลาน ด้วยนะเจ้าค่ะสาธุ แล้วที่นี่นะคะลักษณะก็คือเหมือนอาจจะดูเหมือนไม่มีคนอยู่แต่มีลักษณะที่สะอาดสะอ้านมากๆเห็นปะเหมือนมีคนคอยทำความสะอาดให้ตลอดเวลานะคะ
ใช่ใช่
ใช่เป็นสิ่งอัศจรรย์ นี่
สาธุสาธุคนลุก
เย็นมากๆข้างใน
คนลุกมาก
ขนลุกมีพลัง สาธุ กับ
ส่องข้างบนให้ดูนะ
นี่นะคะ ด้านบนผนังนะคะนี่ แล้วที่นี่ก็คือมีค้างคาวอยู่นะแต่ว่ากลิ่นค้างคาวแทบไม่มีเลยเนาะ
อืม
แล้วดูสะอาดมาก
แต่ที่แปลกคือเนาะ
ใช่ทั้งทรายทั้งเป็นเม็ดทรายเป็นทรายที่อยู่บนชั้นสองของซ้ำซึ่งเป็นทรายแบบเป็นทรายที่ละเอียดอ่ะอืม
ที่นี่เป็นพื้นทราย
สาธุองค์ปู่ ด้านในก็
อันนี้ก็น่าจะเป็นวงเวียนที่เขาไม่สามารถที่จะ
เป็นถ้ำ ใช่
เข้าไปได้อีกนะครับเพราะน่าจะอันตราย ก็ สาธุ
สาธุ มาถึงแล้วนะปู่
เดี๋ยวส่องไว้นะ
เจ้าถ้ำองค์ปู่ฤาษี องค์พ่อคเนศองค์พญานาคทุกดวงจิตทุกชาติทุกตระกูล วันนี้ลูกสองคนเดินทางมาถึงแล้วนะเจ้าค่ะ ลูกกราบขอพรขอบารมี ขอฌานขอญาณขอความสำเร็จจงบังเกิด ชื่อเสียงเงินทองโชคลาภ ทรัพย์บริวารอันพึงเป็นของข้าพเจ้าทั้งสองในทุกภพทุกชาติ จงตามข้าพเจ้ากลับไปตั้งแต่บัดนี้สาธุ
ขอชาญญาณวาสนาบารมี หากที่นี่คือวังเวียง ของนาคดำนาคอันดามันหรือพญานาคทุกหมู่เหล่า ท่านปู่ยศมันท่านปู่องค์ดำท่านย่ามณีจันทร์ ลูกขอชีวิตของลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ทนุบำรุงศาสนา ขอท่านปู่ฤาษีนาคราชที่นี่ จงลงดลบันดาลให้สถานที่แห่งนี้จงเป็นสถานที่ที่เปิด มีคนเข้ามาปฏิบัติธรรม มีคนหนุนนำพระศาสนา ด้วยมนต์แห่งนาคราชด้วยเถิด
ท่านผู้ชมครับ เนื่องจากภายในถ้ำไม่มีแสงไฟ เราขึ้นไปถ้ำชั้นสองก็พบกับบรรยากาศที่เย็นจะเยือก ถ้ำที่เคยจมอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อน และมีพลังงานอันลึกลับ และนี่แหละครับ คือวังบาดาลจริงๆ ผมหนึ่งนาคาและคุณเจแสนมนตาเราเริ่มกล่าวสักการะ องค์นาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำ และเมื่อตั้งจิตอธิษฐานเสร็จ การปรากฏกายของบางอย่าง ก็เกิดขึ้น
เขาออกมา
โอ้สาธุ เดี๋ยวเอากล้องถือเอามือถือวาง
อืมเขาออกมาจริงสาธุ เดี๋ยวขึ้นไปลงไป ไปลงไป
โอ้ออกมาจริงๆเมื่อกี้
อืมสาธุ เชื่อแล้ว
สาธุท่านให้หนึ่งกับเจ เจริญรุ่งเรืองนะ อ๋อนี่แหละงูที่เคยคุยกับหนึ่งเอองูเทพ
ใช่อันนี้คือ เขาเป็นงูเฝ้าถ้ำ เดี๋ยวนะคะในภาษาอะไรเดียว ขอบคุณนะที่ออกให้ไหม
โอ้อัศจรรย์มาก
เชื่องนะ
ถ่ายก่อนเดี๋ยว ให้หนึ่งก่อนครับ ท่านมาสื่อสารใช่ไหมคนลุกหลังลุก
อืมอันนี้เขาเป็นงูพิเศษ เป็นงูเฝ้าถ้ำอะไรที่หลังจะเป็นสีขาว
อืม
เธอแล้วตอนเข้ามาน่ะตัวเขาเล็กนิดเดียวนะ
โอ้ อืม นี่ใหญ่ขึ้นละ
ใช่นี่ตัวเขาใหญ่ขึ้น สาธุ
พอแล้วแหละเธออย่าใกล้มาก
เห็นไหมหนึ่งตัวเขาใหญ่ขึ้นจริงๆนะ
อืม
เฮ้ยอัศจรรย์ ท่านให้มาเห็นไหมตัวเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตัวเขายาวขึ้นเรื่อยๆขนลุกขนลุก เฮ้ย ตอนเข้ามาเมื่อกี้เหมือนงูออกมาจากภูเขาอะใช่ปะ
อืมออกมาจากจุดนี้อืมใช่
ออกมาจากหิน ออกมาจากหินนิดเดียว
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องอัศจรรย์มากครับที่หลังจากคุณเจขอพร
อธิษฐานเนาะ
ปู่เสร็จนะครับแล้วก็
ว่า
มี เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านออกมาให้เห็น
แล้วก็ออกมาจากถ้ำนะเพราะตรงนี้ไม่มีรู มันออกมาจากหิน สาธุสาธุ นี่แหละที่เขาให้ตามมา คุณผู้ชมคะและจุดนี้ก็ยังเป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่มีทรายนะคะที่เป็นทรายละเอียดมากๆซึ่งเนี่ยลักษณะดูใกล้ๆนะจะเป็นแบบเหมือนทรายท้องทะเลเลย อืม
อืมแปลกมากเนาะคุณเจแล้วก็
แปลกจริงแล้วก็ลักษณะของหินนะคะ
เหมือนปะการังเนาะ
ใช่ลักษณะของหินนี่ค่ะเป็นเหมือนหินงอกหินย้อยที่มีลักษณะคล้ายกับปะการังนะคะแต่ว่าถ้าหินตรงตรงนี้เนี่ยไปอยู่ในจุดที่เป็นในถ้ำแล้วมีความเย็นเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้าย
อืม
glitter คือมีมีแสงเปล่งประกายออกมา
อืมแปลกมาก
อืม
แปลกมากเนาะคุณเจเนาะคือ
แต่เออเขาเรียกลักษณะหินอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นหินงอกหินย้อยเนี่ยมีคนไปแตะไปจับเขาอย่างเงี้ยเขาจะหยุดการเจริญเติบโตแล้วก็จะแข็งแบบนี้ทันที
อ๋อ โอ้ว้าว
อืม นี่นะคะแล้วก็จุดจุดนี้นะคะหันไปเห็นก็จะเจอพญานาคอีกองค์หนึ่ง
อืมสาธุ
นี่ ซึ่งทำให้รู้ว่าคนภาคใต้หรือว่าคนพังงาก็ ยังคงมีความเชื่อเรื่องพญานาคไม่แพ้ คนภาคอื่นๆเลย
อืมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นนาคอันดามันด้วยเนาะคุณเจเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นนาคอันดามัน
โอ้โหท่านผู้ชม
ซึ่งเห็นไหมคะลักษณะขององค์พญานาคองค์นี้เนี่ยมีลักษณะสีเขียวซึ่งถ้าเป็นทางภาคอีสานก็คือเป็นสายองค์พ่อปู่ศรีสุโธแต่สำหรับเจนะคะรู้สึกว่าพญานาคสามารถอยู่ได้ทั่วทุกภาค
อืมสาธุครับ
นี่นะ
โอ้โหท่านผู้ชม
นู่นนะคะนี่
เดิน
อัศจรรย์นะพาพาไปดูอีกจุดก็ยังคงเห็นพญานาคอีกนะคะ
อ่า
นี่
โอ้โห สวยมากท่านผู้ชม อันนี้เป็นอันซีนของ
นี่วิวสวยมากๆ
พังงาครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห โอ้โห สวยมากท่านผู้ชม แล้วก็ผมเจอไฟแช็กแล้ว
<laughs> นี่นะ
อ่า นี่คือ
นี่โอ้วิว
นี่ก็เป็นนาคราช อ่ะเดี๋ยวคุณ
เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีทรายอีก
เออมีทราย
ใช่
ทรายอยู่บนภูเขาสูง
ใช่
แสดงว่าแต่ก่อนนี่คุณเจคือ เขาเรียกว่า อ่า น้ำทะเลนี่
ใช่ เป็นเหมือน
ต้องลึกมากใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเหมือนเหมือนท้องทะเลลึกเท่านั้นที่จะมีปะการังแบบนี้ได้นะคะ
อืม โอ้โห ท่านผู้ชม
ซึ่งเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมองไปดูรอบๆ คือเป็นแบบเหมือนวิวร้อยแปดสิบองศาอืม
สวยมากนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็เขียวชอุ่มอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าพังงาเนี่ยเป็นเหมือนที่เจบอกก็คือเป็นเหมือนเมืองในหุบเขา แล้วก็ฝนแปดแดดสี่ในที่นี้ก็คือเหมือนอ่าสมมุติว่าหนึ่งเดือนเนี่ยอ่ามีสักสิบวันฝนเนี่ยจะประมาณแปดวัน อืมฝนเยอะ
อืม
การตามรอยพญานาคในทริปนี้ถือว่ามงคลอย่างยิ่งครับ ธรรมชาติที่ภาคใต้แห่งนี้ช่างอุดมสมบูรณ์ และอีกอย่างครับ ดินแดนทางภาคใต้ยังมีอีกหลายสถานที่ที่น่าไปสัมผัส ถ้ำพญานาคที่นี่เป็นอีกดินแดนหนึ่งครับ ที่รายการคนหัวนาคยังสำรวจไม่หมด เพราะเราไม่มีแสงไฟเข้าไปในถ้ำที่นี่ยังมีสิ่งลี้ลับ และมีความอัศจรรย์มากมายภายในถ้ำและอนาคตครับ สถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนา และหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า พุทธศาสนาจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ผมหนึ่งนาคาและคุณเจตแสนมนตราก่อนกลับ เราได้สวดมนต์ถวายบุญให้เหล่านาคราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ครับ เป็นมหามงคลอย่างยิ่งครับ และสุดท้ายครับ รายการคนหัวนาคต้องขอลาไปด้วยคติเดิมครับ สัจจะนาคานาคีจะย้ำกรรมดี ขอค้ำจุนพระศาสนาสืบไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กล่าวถึงนาคองค์ไทยอาจหารในนาทีก่อนแล้ว นามว่าองค์ดำแสนสิริจันท่าเจ้า เนาสถิตหม่องเมืองบาดาลวังเวินใหญ่ อันดามันบอนไทยทรงยั่งอยู่กระเสริม เจ้าผู้บุญพูนเพิ่มเลิศล้ำปัญญา ปูนกันหาโคตมะเสื้อพะวงศาไทย วอละกายกำสมแก้มกันงามสง่า ทรงฤทธิเดชลือซ่าเทิงการลบรอบด้านประสานสร้างบารมีแท้แล้ว